อัปเดตข่าวสารวันนี้สั้นหน่อยเพราะเป็นเรื่องของ Boarding Patrol 2 กล่องสุดท้ายครับ ทาง Warhammer Community บอกเลยว่าเป็น Final Two Box นะครับ แปลว่าหลังจาก 2 กล่องนี้ไปไม่มี Boarding Patrol ของทัพอื่นแล้วนะ ดังนั้นเนี่ย เป็นอะไรนั้นมาดูกันครับ กล่องแรกก็คือ League of Votann ครับ อันนี้ผิดคาดเพราะว่า Votann ผู้เป็นทัพใหม่อะครับ มาเร็วมากได้ Boarding Patrol ด้วย ลูกรักนี่นะอ่ะ มาดูดีกว่าว่าในกล่องมีอะไรบ้าง Hearthguard ครับ 5 ตัว กล่องแยกอยู่ที่ 2,001 Hearthkyn Warrior ครับ 10 ตัว กล่องแยก 1,950 บาท Breachers Berserker ครับ 5 ตัว กล่องแยก 2,001 แชมเปี้ยน 1 ตัว กล่องแยก 1,400 ถ้าซื้อแยกราคาเต็มของ Boarding Patrol กล่องนี้คือ 7,550 บาท ความเป็นไปได้ครับ เนื่องจากโมเดลให้มาค่อนข้างเยอะคือ 26 ตัวนะฮะ เป็นได้ 2 ทางคือไม่ 4,400 ก็ 4,700 มันเคยมีเคสที่กล่องมีตัวละครเยอะอย่างเงี้ยครับ มันจบที่ 4,700 ก็คือ Sister Orc พวกเนี้ย 4,700 ดังนั้นดูจากจำนวนของ unit ในกล่องนี้แล้วเนี่ย Votann กล่องนี้น่าจะอยู่ที่ 4,700 เช่นกันครับ แต่ก็ขอเผื่อใจนิดนึงเผื่อโชคดีฮะ ถ้า 4,400 นี้ก็น่าสนใจมากครับผม คือถูกโคตรๆแต่ 4,700 ก็ถือว่าถูกมากอยู่ดีครับผม น่าซื้อทั้ง 2 ราคาเลย เหมาะกับใคร เหมาะกับคนที่ต้องการขยายทัพ Votann ครับ ต้องการขยายพวกทหารราบเพิ่ม หรือคนที่อยากเริ่มเล่น Boarding Action ด้วยทัพของ Votann ครับผม ซึ่งเท่าที่ดูเนี่ยมันก็เหมาะดีนะ มีทั้งตัวยิงไกล มีทั้งตัวแบบประชิด มี HQ ให้ด้วย ค่อนข้างครบเครื่องครับผม รวมถึงกล่องนี้ก็เหมาะคนที่ไม่ได้ซื้อกล่อง Votann ตอนเปิดตัวด้วยครับ ดังนั้นประหยัดกว่าซื้อกล่องแบบแยกนะฮะ เกือบ 3,000 อ่ะ ไม่มีเหตุผลที่จะไม่ซื้อถ้าอยากเล่น Votann นะผม ดังนั้นกล่องนี้เนี่ยควรจัดไปครับ กล่องถัดไปหรือจะเรียกว่ากล่องสุดท้ายก็ไม่ผิดครับ Imperial Agent ครับผม ทำไมเป็น Imperial Agent ไม่รู้เหมือนกันครับ แต่ว่าน่าสนใจนะ คือมันให้มาเป็น Imperial Navy Breacher ผม 20 ตัว กล่องหนึ่งมัน 10 ตัวกล่อง Kill Team อ่ะ 2,100 20 ตัวก็ 2 กล่อง 4,200 ครับ Illusion Star Strider 10 ตัวครับผม แก๊ง Kill Team อีกแล้ว ราคาเริ่มต้นที่ 2,100 Eversor Assassin ครับ ตัวนี้ 1,400 ครับผม เบ็ดเสร็จกล่องนี้ราคาเต็มคือ 7,700 แต่พี่ให้โมล่อมาทั้งสิ้นเนี่ยครับ 31 ตัวดังนั้นเนี่ย ผมว่า 4,400 น่าจะยากครับผม ขอคิดราคาเดาเลยนะว่าเต็มแน่ๆครับ 4,700 แต่ถึงจะ 4,700 ครับ คุณประหยัดไป 3,000 ก็คุ้มนะ ถ้าเกิดอยากเล่น Kill Team กล่องนี้ควรจัด ทำไมอ่ะ Imperial Navy เนี่ย Breacher เนี่ย 1 กองเนี่ย Kill Team เลย Elucidian เนี่ยก็1 Kill Team เช่นกัน แปลว่าซื้อกล่องนี้ไปคุณได้กล่องเล่น Kill Team 2 กล่องเป็นอย่างน้อยครับผม ซึ่งถ้าเกิดซื้อ Kill Team แยก 2 กล่องของไอ Elucidian กับ Breacher เนี่ย มันคือ 4,200 นะ กล่องนี้ถ้ามาแบบราคา peak ๆใน 4,700 เนี่ย ก็ยังประหยัดไปอีกฮะ ก็ยัง ไม่ใช่ประหยัดต้องบอกว่าเพิ่มอีก 500 อ่ะ คุณได้ Eversor Assassin อ่ะ อีกหนึ่งตัว โคตรคุ้ม แถมยังได้ Imperial Navy Witcher อีก 10 ตัว เหมาะกับคนอยากเล่น Kill Team มากๆกล่องนี้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นเลย อยากเล่น Kill Team ต้องกล่องนี้แหละครับ คุ้มมากๆ แต่ถ้าเกิดเอาไปใช้ในเกมปกติเหรอ อันนี้ขอใช้คำว่า question mark นะ ไม่แน่ใจ เพราะว่าผมก็ยังไม่เคยเห็นใครใช้พวกแบบ Star Strider หรือว่า Imperial Navy ในกะทับไอ Astra Militarum สักทีอ่ะ เออ ถ้าใช้ได้ก็บอกในคอมเมนต์ได้นะครับ ผมอาจจะผิดก็ได้ตรงนี้ แต่ว่าถ้าเกิดอยากเล่น Kill Team ซื้อเหอะ กล่องนี้นี่คือได้ตัว Kill Team แล้วได้ของแถมด้วยครับ คุ้มมากๆ ประหยัดไป 3,000 เป็นอย่างน้อยด้วย ต่อไปสิ่งที่รอเราอยู่ก็คือ 10 Edition ครับผม Warhammer เวอร์ชันใหม่ที่เล่นง่ายกว่าเดิมครับ เราจะได้เห็นการเปิดเผยข้อมูลกันเนี่ย ตลอดเดือนเมษายนอย่างแน่นอนนะผมก็ติดตามกันไว้นะครับ ถ้ายังไงผมจะรีบอัปเดตให้ถ้าเกิดมีการอัปเดตข่าวในเว็บของ Warhammer Community นะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่ทุกคน brother.